<laughs> 네. <clears throat> 여러분들 <laughs> 이렇게 가까이서 보니까 좋네요, 확실히. 그쵸?
ดูใกล้ๆแล้วมันดีจริงๆนะครับใช่ไหมฮะ
오늘 처음 오신 분 있어요?
มีใครมาวันนี้เป็นวันแรกบ้างครับ
거짓말 같은데?
เหมือนจะโกหกกันนะเนี่ย
내가 어제 봤는데.
เหมือนผมเห็นอยู่นะเมื่อวานอ่ะ
하지만 오늘도 와주셔서 고마워요.
แต่ยังไงก็ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ
오늘도 한번 오늘도 신나게 놀아볼 테니까 오늘은 있는 힘 없는 힘 다 써서 한국으로 갈게요.
วันนี้จะสนุกให้เต็มที่นะครับ มีกำลังเท่าไหร่จะเทให้หมดในวันนี้ก่อนจะกลับเกาหลีไปนะครับ
네, 여러분들 오늘 너무 감사하고 고마워.
วันนี้ก็ขอขอบคุณ
여러분들은 어제 오신 분들은 안 피곤했어요, 어제?
คนที่มาเมื่อวานแล้วไม่เหนื่อยกันเหรอครับ
No, no cup?
ไม่ครับ
오케이. 뭐예요? 아, 메이노, 메이노?
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
메이노 아이. 메이노 아이. Me too, 메이노 아이. 메이노 아이. 오케이. <laughs> Good? Good cup? 오케이. 고마워요. 오늘 와주셔서 감사하고,
ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ
좀 이따가 우리 본 공연 때 신나게 놀아보자고요.
งั้นเดี๋ยวคอนเสิร์ตจริงมาสนุกกันให้เต็มที่ด้วยกันนะครับ
ขอบคุณครับ. 안녕.